ชีวิตของเราอ่ะ ขับเคลื่อนไปด้วยศิลปินที่ชอบ
คลิปนี้พี่พายก็จะขอมาเล่านะคะ พี่พายเนี่ยต้องขอขอบคุณน้องๆเลยนะคะที่ยังมองว่าพี่พายคือไอดอลยังมองว่าพี่พายคือแบบอย่างหรือแรงบันดาลใจในการทำคลิปทำคอนเทนต์นะคะพี่พายเนี่ยมองตัวเองว่าเป็นคนธรรมดาแล้วพี่พายก็ไม่คิดว่าจะมีรูปช่องพี่พายเนี่ยอยู่ในแบบอย่างไอดอลของน้องๆแต่ละคนด้วยนะคะ พี่พายต้องขอขอบคุณมากๆเลยพี่พายรู้สึกดีใจนะคะมีน้องแท็กมาแล้วเข้าไปดูนะคะบางส่วนพี่พายก็ไปทักขอบคุณน้องเขาบางส่วนพี่พายก็กดติดตามเป็นเพื่อนด้วยนะคะ เพราะว่าเห็นว่าน้องเขาติดตามเราอยู่เงี้ยพี่พายปัดไปเจอก็ติดตามกลับเหมือนกันพี่พายรู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะตลอดเวลาที่พี่พายปั้นช่องนี้มาเนี่ยพี่พายมองว่าตัวเองก็เป็นคนธรรมดาเหมือนกันครับแล้วก็ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าเราจะมี FC มีไอดอลเยอะขนาดถึงขั้นทำคลิปลงว่าเราคือแรงบันดาลใจของเขาแล้วคลิปนี้นะคะพี่พายก็จะมาขอบคุณน้องๆเนี่ยโดยการที่พี่พายจะเปิดสาขา4นะครับแล้วนี่คือปกแคนสาขา4ครับทุกคนใครที่อยากเข้าแคนสาขา4ของพี่พายเนี่ยก็ไปติดต่อขอเข้าแคนที่แอปไดโนเสาร์นะครับใครยังไม่มีแอปไดโนเสาร์ก็ไปกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ TikTok นะครับติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วค้นหา ID ตามนี้เลยพี่พายเนี่ยประกาศขั้นตอนการขอเข้าแคนสาขา4ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะอย่าลืมไปอ่านและทำตามขั้นตอนให้เรียบร้อยนะคะ DC สาขา4ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะคะรักทุกคนมากๆเลยครับ